สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการชมซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะก็ไปอ่านเจอมาบนเว่ยป๋อนะคะก็มีผู้ที่ได้ไปโพสต์ไว้ว่าในเวอร์ชั่นของละครนะคะสองดวงใจเคียงรักเนี่ยก็คงจะให้ตัวละครลู่เจียฉีนั้นมาเสียชีวิตในส่วนของละครนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นไปได้เพื่อนๆเพราะว่าในส่วนของละครนั้นเนี่ยให้ลู่เจียฉีนั้นไปอยู่ฝั่งของหวังหยวนเลยนะคะแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของหวังหยวนซึ่งหวังหยวนนั้นเป็นตัวโกงหลักของเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีแบบแน่นอนว่าน่าจะถ้าโดนโทษก็น่าจะโดนโทษประหารชีวิตแต่ว่าในระดับของพระรองนะคะหวานว่าก็ยังคงไม่ได้โทษ ประหารชีวิตอาจจะเสียชีวิตในลักษณะที่แบบต้องช่วยใคร อาจจะต้องแบบช่วยอีหนิงหรืออะไรหรือเปล่านะคะคือในบทของละครมันอาจจะมีการสร้างให้เหมือนกับว่าไถ่ถอนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสิ่งที่ติดค้างในใจต่อกันนั่นเองค่ะตัวของลู่เจียฉีในเวอร์ชันละครนะคะหวานว่าปมในใจของเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกแบบเขาเสียใจมากซึ่งเขาไม่สามารถจะปกป้องเหมยเหมยนะคะผู้หญิงที่เขารักได้นั่นเองเขามีความรู้สึกผิดอยู่ในใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาปมตรงนี้มาเล่นในส่วนของละครเนี่ยก็สามารถจะเอาไปไถ่ถอนให้เขารู้สึกแบบยิ้มได้ตายอย่างมีความสุขเนี่ยโอเคเลยนะคะเพราะว่าเขาคงอยากจะได้ยินคำให้อภัยจากอีหนิงว่าเขาขอโทษนะที่เขาไม่สามารถจะปกป้องอีหนิงได้ในตอนนั้นอะไรแบบนี้แล้วอีหนิงก็จะบอกเขาว่าโอเคไม่โกรธหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะเป็นการแบบปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็หลัวทางด้านของลู่เจียฉีเองก็ bye bye ไปในเวอร์ชันละครจุดนี้มันก็ได้เหมือนกันนะคือหวานก็ไปอ่านบนเวยป๋อเขาก็เขียนในทำนองนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าเราอาจจะได้เห็นว่าลู่เจียฉีนั้นเสียชีวิตไปค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในบทของลู่เจียฉีเนี่ยคือ ความรักที่เขามีต่ออีหนิงนั้นมันเป็นลักษณะที่มีความแบบบ้าคลั่งด้วยหวาดระแวงด้วยแล้วก็มีความเด็ดขาดจากนิสัยของเขานะคะซึ่งณจุดนี้คือมันเป็นความอัดอั้นตันใจของเขาด้วยแล้วก็เป็นที่ว่าฝ่ายหญิงนะคะอย่างอีหนิงนั้นคือหนีเขาตลอดเลยนะคะทั้งที่เขาก็อยากจะพูดจาด้วยดีๆแล้วก็แบบคือปฏิเสธทุกสิ่งอย่างก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบเอ๊ะมันสงสัยอ่ะมันหวาดระแวงอยู่ตลอดนะคะก่อนที่เรื่องราวจะมีการเกิดความเข้าใจผิดกันเนี่ยนะคะหลัวอีหนิงนั้นก็รักอยู่กับลู่เจียฉีเนี่ยแหละแต่ว่า ในส่วนที่มันเป็นความเข้าใจผิดเนี่ยถ้าเกิดนะคะแต่มันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าหลัวอีหนิงได้เจอกับลู่เจียฉีก่อนที่จะได้เข้ามาพัวพันกับทางด้านของหลัวเซินหยวนหลังจากที่นางเข้าใจผิดแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งคู่อาจจะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ แย่ละหลัวเซินหยวนจะแย่นะคะแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นเพื่อนๆมันไม่เกิดขึ้นนี่เพียงแค่เราวิเคราะห์ในด้านกลับกันอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าคอนเซปต์ของมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าหลัวอีหนิงนั้นเนี่ยมีความผัวพันทางอารมณ์แล้วก็มีความแบบใกล้ชิดกับทางหลัวเซินหยวนคือมีใจให้กันทั้งคู่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ลู่เจียฉีกลับมาแล้วจะมาแบบดีๆกับทางหลัวอีหนิงได้ไม่ว่าจะเป็นการปรับความเข้าใจเรื่องที่เข้าใจผิดของหลัวอีหนิงไปได้แล้วก็ตามนะคะความรู้สึกมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วสำหรับอีหนิงนั่นเองค่ะโดยปกติแล้วนะคะในเรื่องของความรักแบบนี้นะคะมันจะมีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะอยู่ในหัวใจของคนคนหนึ่งได้ค่ะซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นมี หลัวเซินหยวนอยู่ในหัวใจนางไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นลู่เจียฉีก็จึงต้องพ่ายแพ้เรียกว่าพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาไปแล้วกันค่ะในความเป็นจริงนะคะเหตุผลที่ลู่เจียฉีนั้นไม่สามารถจะปล่อยอีหนิงไปได้เนี่ยแล้วก็เขาถึงขั้นแบบ ขอแต่งงานไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงที่คือพวกเขาเป็น puppy love กันอยู่ในตอนนั้นน่ะในตอนที่เขาขอแต่งงานกับหลัวอีหนิงในเวอร์ชันละครเนี่ยเราจะไม่ได้ยินนะว่าอีหนิงตอบว่า yes นะคะตอบว่าตกลงไม่ได้ยินเพราะว่าอีหนิงนั้นไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาแต่ว่านางยิ้มอ่ะยิ้มเป็นเชิงที่ไม่ปฏิเสธคือยิ้มแบบเต็มใจที่จะแต่งนะคะแล้วก็มีคำถามถามไปด้วยเนาะว่า เฮ้ทำไมล่ะลู่เจียฉีทำไมท่านถึงอยากแต่งงานกับข้านะคะซึ่งลู่เจียฉีเองในฉากนั้นก็ด้วยความที่ตาเขามองไม่เห็นเนาะเขาก็มีการเอามือขึ้นมาแบบเหมือนจะแตะหน้าของอีหนิงประมาณนี้เหมือนกับแบบอยากจะเห็นรอยยิ้มของนางอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพอในจุดที่ตอนที่เขาตาบอดเขาสามารถจะสัมผัสได้ว่ามีตัวคนคนนี้อยู่จริงๆแต่พอเขาเปิดตาขึ้นมาแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยสัมผัสได้เนี่ยหายไปในพริบตาเลยนะคะก็เป็นสิ่งที่เขาแบบมันเหมือนกับยอมรับไม่ได้นะจุดนี้นั่นเองแล้วพอต่อมานั้นได้รู้อีกนะคะว่าซ่งจือหวินซึ่งเป็นผู้หญิงตระกูลซ่งนั้นมาบังคับบีบบังคับนะคะให้อีหนิงนั้นต้องแบบว่าตกลงไปจากหน้าผาอะไรแบบเนี้ยซึ่งณจุดนี้เองค่ะก็เลยทำให้ลู่เจียฉีก็ฟิลขาดเช่นเดียวกันกับตระกูลซ่งนะคะแต่นั่นแหละก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่าก่อนที่นางเอกของพวกเราจะจมลงไปในน้ำเนี่ยก็ด้านไปได้ยินนะคะประโยค ประโยคที่ตัวของลู่เจียวฉีนั้นต้องการจะพูดกับซ่งจืออินค่ะแต่ว่าตัวของนางเอกเข้าใจว่าลู่เจียวฉีนั้นต้องการจะพูดประโยคนั้นกับนางว่าคือใครตายไปก็ช่างเถอะอะไรประมาณนี้นะคะคือลู่เจียวฉีนั้นไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรเลยในตอนนั้นนะคะสิ่งนี้ล่ะค่ะมันก็เลยเป็นเหมือนความผิดเป็นปมในใจของลู่เจียฉีที่เขาเนี่ยทำไมไม่สามารถจะปกป้องผู้หญิงที่เขารักได้คนนี้นะคะลู่เจียฉีนั้นนะคะก็คิดย้อนแย้งมากเขามั่นใจว่าเหมยเหมยของเขาต้องไม่ตายแล้วเขาก็จัดเตรียมโน่นเตรียมนี่นะคะเขาเหมือนกับแบบยังไงดีล่ะก็คือแบบนึกถึงเสียงแล้วก็คือชอบหลับตาชอบอยู่คนเดียวเพื่อจะนึกถึงเรื่องราวในตอนที่เขาแบบอยู่ใกล้ชิดกับอีหนิงนั่นเองนะคะเอาล่ะจุดนี้คือจุดที่ความเป็นตัวตนของลู่เจียฉีในมุมที่เป็นส่วนตัวนะคะทีนี้ในมุมที่จะฆ่าชีวิตเขาได้ในเวอร์ชันละครเนี่ยมันก็แน่นอนว่าหวังหยวนจะต้องแพ้จะต้องล่มสลายไปนะคะเพราะว่าหวังหยวนในละครนั้นเป็นคนบาปมากเลยอะค่ะหลอกลวงองค์จักรพรรดินะคะแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายดูหมิ่นกฎหมายทรยศองค์จักรพรรดิทรยศต่อแคว้นอย่างมากเลยนะคะเขานั้นมีตำแหน่งสูงเนี่ยเพื่อที่จะมีโอกาสในการเห็นแก่ตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็กำจัดคนที่เขาไม่ชอบนะคะโลภมากแล้วก็สมรู้ร่วมคิดกับศัตรูต่างแคว้นเพื่อนๆค่ะลู่เจียฉีมาอยู่กับตัวละครแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะหวานก็มีความคิดว่าคือเห็นด้วยกับบนบทความบนเวยป๋อนะคะว่าลู่เจียฉีในเวอร์ชันละครนั้นอาจจะเห็นเขาตายคาจอเลยละค่ะทีนี้เพื่อที่จะแบบว่าให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จสามารถจะครอบคลุมนะคะความคิดแล้วก็การกระทำของจักรพรรดิได้เนี่ยก็ทำให้ทางด้านหวังหยวนเองนะคะก็คิดแผนการใหญ่แล้วก็ได้ผู้ช่วยที่เป็นมือไม้ให้เขาอย่างลู่เจียฉีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มานะคะทำธุรกิจที่เรียกได้ว่าลักลอบขนส่งใบชาเถื่อนแล้วก็มีข้อตกลงอะไรเรื่องราวมากมายเลยนะคะทำมาแล้วมากมายซึ่งลู่เจียฉีเองก็ทั้งร่วมมือด้วยแล้วก็รู้ทุกเรื่องด้วยนะคะ <laughs> รู้ทุกเรื่องด้วยแต่ว่านะคะเดี๋ยวมันก็จะมีน่าจะเห็นในตัวอย่างแวบๆเนาะก็จะมีในตอนที่ลู่เจียวฉีนั้นนะคะได้แบบเห็นแล้วว่าอนาคตถ้าจะไม่ดีละแต่หวังหยวนน่าจะแพ้อะไรประมาณนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะโอเคไปรับตำแหน่งที่ชายแดนนะคะแต่ว่านะคะในจุดที่เขาจะทิ้งหวังหยวนไปเนี่ยแต่หวังหยวนมันไม่ยอมค่ะถ้ามันจะต้องตายนะคะถ้ามันจะต้องโดนลงโทษอย่างเงี้ยมันก็จะต้องให้ลู่เจียฉีนั้นโดนด้วยนั่นเองนะคะหวังหยวนก็เลยจะโหดร้ายมากๆค่ะเขานั้นก็จะต้องหลอกล่อลู่เจียฉีให้มาติดกับนั่นเองซึ่งในขณะที่เรื่องราวแบบนี้มันเดินไปนะคะทางฝั่งของขั้วของหลัวเซินหยวนเองเนี่ยค่ะก็จะต้องเกิดนะคะเกิดการเดินสายเดินแผนการที่จะปกป้องนะคะป้องกันไอ้หวังหยวนไม่ให้ มันทุจริตไปมากกว่านี้ด้วยนะคะในส่วนละครนะคะก็น่าจะเป็นตอนที่ลู่เจียฉีนั้นจะต้องไปรับตำแหน่งที่ชายแดนไปรับตำแหน่งเนี่ยเขาก็เลยอยากจะพาอีหนิงไปด้วยนะคะเพราะเขารู้แล้วว่าอีหนิงคือเหมยเหมยของเขาเขาก็คงจะแบบลักพาตัวไปหรือเปล่าเนาะมันจะมีอะไรที่มาจากในนิยายบ้างไหมนะคะแต่ว่าไม่ในละครไม่น่าจะลักพาตัวได้สำเร็จเพราะว่าพระเอกของพวกเรามีวิชายุทธด้วยแต่ว่าในส่วนของนิยายนั้นพระเอกของพวกเราไม่ได้มีวิชายุทธแต่อย่างใดนะคะแล้วก็แผนการของพระเอกเองเนี่ยก็มีการโดนแผนซ้อนแผนจากลู่เจียฉีด้วยถ้าเป็นในส่วนของนิยายแต่ในส่วนของละครไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันมีแค่40ตอนเองเพื่อนๆมันไม่สามารถจะแบบอีหนิงห่างหายไปจากพระเอกได้เป็นแบบปีๆนะคะประมาณปีครึ่งอะไรแบบนี้คงไม่ได้ก็เอาเป็นว่านะคะอาจจะแบบมาจบในตอนที่คือเป็นการแย่งสาวกันหรือเปล่าแย่งหลัวอีหนิงอะไรกันหรือเปล่าแล้วทางด้านของ หวังหยวนเองนะคะคนของหวังหยวนเนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีคนที่เครียดแค้นลู่เจียฉีอยู่เพราะว่าลู่เจียฉีนั้นตีตัวแล้วก็ทรยศนะคะออกจากหวังหยวนนั่นเองก็เลยมีการมาลุมมาตุ้มกันอยู่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่แบบลู่เจียฉีนั้นแบบต้องการจะช่วยอีหนิงเพราะว่าเขาเอาตัวอีหนิงมาไงกำลังจะไปแต่พระเอกของพวกเราก็มาตามอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเป็นฉากมาลุมมาตุ้มแบบนี้นะคะ <laughs> ในเวยป๋อก็เขียนเอาไว้เพื่อนๆแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทางด้านของ เพื่อป้องกันอีหนิงให้ปลอดภัยนะคะคราวนี้เขาก็เอาร่างของเขาไปรับกระบี่แทนอีหนิงซึ่งก็ทำให้อีหนิงนั้นปลอดภัยจริงๆแล้วเขาก็ก่อนแบบที่จะเสียชีวิตเขาก็ได้คลายปมนะคะที่เขานั้นไม่สามารถจะปกป้องเหมยเหมยได้จากในตอนที่เหมยเหมยแบบตกหน้าผาไปอะไรแบบนี้ส่วนอีหนิงเองก็จะบอกว่าคือไม่คิดไม่โกรธไม่โทษอะไรเลยอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้สำหรับบนเวยปอนะคะแต่สำหรับหวานแล้วเนี่ยหวานไม่อยากให้ลู่เจียฉีตายเลยเพื่อนๆค่ะหวานสงสารเขานะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะดูได้หมดนะคะดูได้หมดไม่ว่าจะออกมาอย่างไรนะคะเพราะว่าตับแอดวานแข็งแรงมากๆค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะไปเจออะไรมาก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะก็ท่านใดที่แบบชอบแล้วก็เห็นใจลู่เจียฉีพระรองของพวกเราก็เตรียมใจเอาไว้บ้างนะคะอาจจะเห็นเขาเสียชีวิตในเวอร์ชันละครค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆเลยพักผ่อนกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ